สวัสดีครับ เข้าสู่ช่องเบียร์บ้านนาเด้อครับ มื้อนี้สิพาให้อาหารกบเด้อครับ ก่อนสิรับชมรับฟังก็ฝากท่านผู้ชมกดไลค์กดติดตามช่องเบียร์บ้านนาพร้อมเด้อครับ นี่เด้อครับ หัวอาหารกบของเฮา โลหนึ่งครับผม กินไวๆครับ โตใหญ่ๆเร็วครับผม สวัสดีครับ มื้อนี้เด้อครับ อยู่ช่องเบียร์บ้านนาเด้อครับ มื้อนี้สิพามาให้อาหารกบครับ กบเฮามีสองบ่อครับ อันนี้บ่อน้อย บ่น้อยปานใดนะครับ <laughs> บ่อปานกลางแล้วครับ ตัวใหญ่แล้ว อันนี้ซุมใหญ่เด้อครับ อยู่นี่เหลืออยู่ประมาณ 50 โตครับ มื้อนี้สิพามาให้อาหารกบนะครับ เฮ็ดบ่อเฮาก็เฮ็ดขนาดบ่กว้างเด้อครับ มีฮอดเต่าพร้อมเด้อครับนี่ เฮ็ดแบบธรรมชาติมันจั่ง นี่มีฮอดต้นข้าว มีแบบธรรมชาติของมันน่ะครับ บ่ต้องให้มันหลายเด้อครับ น้ำมันสิเน่าครับ พี่น้อง บัดทีนี้เบิ่งมันกินครับ บ่อนี้มันบ่ค่อยกินอาหารปานใดครับ สู้บ่อนี้บ่ได้ บ่อนี้มันสงสัยมันสิลดความอ้วนครับ บ่อนี้มันกินเก่งเด้อครับ เดี๋ยวผมเปิดผ้าก่อนครับ นี่พาชมกบเฮ็ดแบบธรรมชาติครับพี่น้อง บ่ต้องเฮ็ดแบบนี้ใหญ่ปานใด อยู่นี่มีประมาณ 200 โตนี่แหละครับ มันฮู้ว่าผมสิเอาอาหารให้พู้นน่ะ พานั่งเต็มอยู่ อันนี้ก็อยู่นี่ก็มีเด้อครับ เฮ็ดแบบธรรมชาติเฮาก็ อันนี้จักหน่อยครับพี่น้อง นี่นะครับ เริ่มเห็นอาหารแล้วก็เริ่มลงมาแล้วครับ ต้นสวนเสกันกินอาหารนะครับ แต่กี้ผมเอามาเลี้ยงก็ เอามาก็โตใกล้เนี้ย ส่ำเด้อ 30 25 โตโลครับ ผมเอามาเลี้ยง บัดทีนี้เลี้ยงได้ประมาณเดือนกว่าๆ เกือบจะ 2 เดือนก็โตเริ่มใหญ่ขึ้นแล้วเด้อครับ เบิ่งขนาดโตกบครับ พอดีแซ่บครับ ซุมอยู่จั่งซี้ ก็ได้เอาใบตาล อันนี้คือใบตาลของเราครับ ให้มันอยู่ หลบอยู่เด้อครับ ให้มันเย็นครับผม ซุมนี้มันก็บ่ทันได้ฮู้เด้อครับ มีอาหารผมก็สิหย่อนลงจั่งซี้เด้อครับ นี่เห็นบ่ มันเริ่มกินแล้วครับ เบิ่งมันกินเด้อครับ สองตัวนั้นคือบ่มาน้อเนาะ มันกินอิหยังน้อครับ เบิ่งแหน่พู้นน่ะ จับแมงได้มั้งครับ ยามมื้อแลงมาไฟมันสิแจ้ง แมงมันมักตกใส่ให้กบกิน บัดนี้มาเบิ่งบัดทีนี้ นี่ล่ะครับ วิธีนี่ ผมก็เฮ็ดพออยู่พอกินนี่ล่ะครับ เลี้ยงไปขายไป กินไปครับ อนาคตต่อไปผมก็สิขยายบ่ออยู่ดอกครับ ถ้ามีกระเบื้องเพิ่ม บ่อนี่กินเก่งอีหลีเด้อครับพี่น้อง ให้มื้อละสองรอบพู้นเด้อครับ เช้าแลงครับ นี่ออกมาแล้วครับ ออกมาจากหม่องหลบเห็นบ่ครับ ได้ยินเสียงกินออกมาแม่ลูกมา ได้ยินเสียงหมู่กินอาหารนี่เริ่มออกมาแล้วครับ คราวเดียวหมดครับพี่น้องเบิ่งแหน่ อู้ บ่อนี่กินเก่งคัก มื้อนี้สิพาเบิ่งกบใหญ่เด้อครับ บัดนี้พี่น้อง เบิ่งเด้อครับ พู้นน่ะขนาดกบครับ เวลากินของมัน กบน้อยกบใหญ่อยู่นำ กบใหญ่กับกบน้อยมันอยู่นำกันบ่ได้เด้อครับ เราต้องแยกออกเด้อครับ ถ้าเราบ่แยกออกนี่ กบใหญ่กัดกบน้อยหมดครับ ตายหมดครับ บ่เหลือครับ บ่อนี้ผมก็ได้ปล่อยหอยเชอรี่ครับ หอยเชอรี่ หอยจูบนี่แหละครับ เลี้ยงไปนำ เลียนแบบธรรมชาติให้คือที่สุดครับ มีต้นข้าว มีหอยเชอรี่ นี่เด้อครับ ไข่หอยเชอรี่ครับ มันไข่น้อย พู้นครับ อีกสองหน่วย สองฮังมันครับ รังไข่ ไข่แล้วพอลูกมันตกมาก็สิไต่ลงน้ำเองเด้อครับ เฮ็ดแบบเลียนแบบธรรมชาติให้ที่สุด เวลาฝนตกจักหน่อยหมู่มันก็มาครับ เพราะที่มันใกล้กับทุ่งนาครับผม กินเก่งคักพี่น้อง บัดทีนี้เวลาเราให้อาหารเสร็จแล้วน้องมันกินหมดแล้วน้องกบกินหมดแล้วครับ เราก็ได้เอาผ้าคลุมไว้นะครับ สแลนดำคลุมไว้ ท่านผู้ชมก็สิสงสัยว่าคลุมเฮ็ดอิหยัง เป็นหยังคือต้องคลุมไว้ หนึ่ง เราต้องบังแดดให้น้องครับ น้องจั่งบ่ได้ร้อน สอง ย้านเวลาเราให้อาหารจั่งซี้นกสิมากินนำหรือนกสิบินมากินกบเราก็ได้ครับ พวกนกเจ้าพวกนกอันนี้ไวขนาดครับ มากินกบเรานี่ ใหม่ๆผมบ่ได้ปิดนี่กบผมเสีย อ้าวผมเบิ่งเอากบอิหยังคือเสียหลายแท้ เบิ่งไปเบิ่งมา นกมันมากินเด้อครับ คราวเดียวหมด ผมปูบ่อนี่ ขุดบ่เลิกปานใดเด้อครับ แต่ก็พอเลี้ยงปลาได้ครับ ฝนตกมาผมทันได้ถ่ายน้ำให้น้องอยู่ครับ ผมเอาผ้ายางดำเด้อครับ ปูให้น้อง แล้วก็เอาใบมะพร้าวนี่ให้น้องกบกระโดดขึ้นเด้อครับ ให้มันบ่ลื่นครับผม ส่วนบ่อนี้ผมเอา อันสแลนอันสีฟ้าๆแหมครับ กันน้ำได้ครับ บ่อทดลองเลี้ยงครับ บ่อนี้ได้เฮ็ดมาได้ประมาณจะ3 เดือนแล้วครับ กบก็ตัวใหญ่แล้วครับผม พร้อมที่จะเอาไปขายได้ แต่ผมก็บ่ทันได้ขายนะครับ เลี้ยงไปจั่งซี้ล่ะครับ เพื่อขยายพันธุ์มันได้ อันนี้ผมก็ว่าสิเฮ็ดบ่อเลี้ยงปลาไปพร้อมครับ เลี้ยงหอยเลี้ยงปลาไปนำ เพราะว่ารวมอยู่หม้องเดียวกันเลยครับ อันนี้ ผมซื้อมาก็รุ่นน้อยกว่านี้เด้อครับ ผมซื้อมาใหม่ๆผมว่าแม่นอึ่งดำหลาย บัดน้องก็มาได้ถูกน้ำใหม่ถูกดินใหม่แล้วก็ผลัดสีให้ สีก็เหลืองจั่งซี้ล่ะครับพี่น้อง กบของเราส่ำนี้ล่ะครับ นี่ผมก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับ ฝากติดตามกดไลค์กด Subscribe ให้ช่องเบียร์บ้านนาพร้อมเด้อครับ ขอบคุณครับ